ตอนนี้นะคะดาก็อยู่ที่งานประกวดนะคะ ใหญ่แห่งปีงานแรกนะคะของปี สองห้าหกเจ็ด นะคะ งานประกวดในร้อยสามพานวันนี้ดานะคะนำพระหลวงปู่โต๊ะมาส่งนะคะ รวมๆแล้วราวๆสามสิบแปดองค์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้จะติดกี่รางวัลนะคะ เดี๋ยวไปซื้อบัตรกันก่อนเลยค่ะ ไปค่ะ สามสิบแปดใบค่ะ
สามสิบแปดใบนะคะสามสิบแปดใบค่ะ
ก็ซื้อบัตรนะคะหนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยบาท เจ็บ จะจบ ได้บัตรแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเอาตะกร้าแล้วก็กล่องส่งพระประกวด แล้วก็ไปเขียนรายละเอียดนะคะ แล้วก็ส่งพระประกวดค่ะ เมื่อสักครู่นะคะ ก็เจอพี่หมึกท่าพระจันทร์นะคะ ก็ให้บัตรกรรมการเข้ามานะคะ ก็เดี๋ยวเผื่อเข้าไปด้านในนะคะ เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันต่อนะคะ แต่อันดับแรกไปเขียนส่งประกวดก่อนค่ะ
รับรางวัล
วันนี้นะคะก็
นะครับนะสำหรับวันนี้แล้วก็สำหรับท่านที่
มีส่งเกจิอื่นด้วยส่วนหลวงปู่โต๊ะนะคะก็ยี่สิบสี่รายการนะคะ
ไม่ได้รับรางวัล ก็ไม่ต้องเสียใจ
ตอนนี้ก็อยู่ที่โต๊ะหลวงปู่โต๊ะยอดนิยมนะคะ
นะเพราะว่าวันนี้ถือว่าเราได้มีโอกาสมาร่วมบุญร่วมกุศลกัน
อ่า
นะนะ
พี่ตู่สวัสดีค่ะ
แล้วก็เราได้มีโอกาสมาร่วมงาน
ส่งกันทั้งตะกร้าเลย
งานใหญ่แบบนี้นะ
เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะคะว่าวันนี้จะได้กี่รางวัลนะคะเดี๋ยวก็น่าจะรอประมาณ
ครับเมื่อสักครู่นี้นะกำลังประชาสัมพันธ์เรื่อง ชื่อผู้ที่ได้รับรางวัลก็
สองสามชั่วโมงค่ะ
เลยไม่ได้กล่าว
ตอนนี้นะคะก็ห้าโมงครึ่งแล้วนะคะ ก็รอรับพระนะคะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าจะติดกี่องค์ติดกี่รายการและจะช่วยกี่รายการนะคะ เดี๋ยวให้พี่พี เอฟ ซี ดูบรรยากาศการรอพระนะคะ ก็คือคนเยอะมากจริง เป็นงานที่หิน แข็งของปีเลยก็ว่าได้ เดี๋ยวรอติดตามรับชมค่ะ วันนี้นะคะก็จบงานสามพรานเรียบร้อยเหนื่อยมาก ตอนนี้ก็สองทุ่มแล้วเพิ่งถึงบ้านนะคะ ก็ติดวันนี้นะคะ สิบสาม รายการจากส่งทั้งหมดหลวงปู่โต๊ะอย่างเดียว ยี่สิบสี่ รายการนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันคร่าวๆว่าวันนี้เราได้รางวัลอะไรมาบ้าง อย่างน้อยนะคะ ดาก็เคารพการตัดสินใจของคณะกรรมการบางทีสวยเราไม่สวยเขาสวยเขาก็ไม่สวยเรานะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ถือว่าได้ร่วมสนุกมาองค์แรกที่หนึ่ง เหรียญทองคำนะคะ ปี สองห้าหนึ่งเจ็ด นะคะ ก็ต่อมากรรมฐานใบลานนะคะ พี่ พี เอฟ ซี และท่านถัดไปอันดับต่อไปนะคะขาโต๊ะนะคะที่หนึ่งค่ะ แล้วก็ที่สองฐานเกยปีหนึ่งศูนย์นะคะ ต่อไปนะคะปกมะขามทองคำที่สองค่ะ และต่อไปค่ะ กนกข้างเกสรนะคะหนึ่งในหนึ่งพันห้าร้อยองค์ที่สองนะคะปิดตาหลังเต่าตะกุดคู่นะคะ limited หายากต่อไปนะคะข้าวสารดำสองหน้าติดที่สามค่ะลำดับต่อไปนะคะ กนกข้างทองคำคู่ค่ะ ที่สามนะคะพักกิ่งสายฟ้าสามโคตนะคะแล้วก็ปิดตากันบ้างที่สี่ปิดตามหาเสน่ห์ใบลานนะคะและลำดับสุดท้ายนะคะพักกิ่งนะคะติดที่สี่นะคะก็ถามว่าหลุดโผไปเยอะไหมก็หลุดโผไปหลายรายการเหมือนกันนะคะไม่เป็นไรงานหน้าเจอกันใหม่นะคะถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ให้ดาไปเช่าพระนอกสถานที่นะคะหรือส่งประกวดพระต่างๆไม่ว่างานไหนก็ตามเราจะไปนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ Subscribe YouTube ให้ด้วยค่ะบ๊ายบายค่ะ